เสียงพสกนิกรสะอื้นร่ำไห้ น้ำตานองทั่วแผ่นดินสยามประเทศ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต หากแต่ท่ามกลางความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นั้น ร่องรอยแห่งพระจริยวัตรและพระราชกรณียกิจที่ทรงตลอด 70 ปีแห่งการครองราชย์ยังติดตรึงและแจ่มชัดอยู่ในหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ อนุบาลระยองได้น้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ อันเป็นที่รักของปวงชน ผ่านกิจกรรมในแต่ละสายชั้น ตั้งแต่อนุบาล1จนถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ผูกเรียงหัวใจดวงน้อยของเด็กๆ ผสานรวมความจงรักภักดีของคณะผู้บริหาร ครู อาจารย์ และเจ้าหน้าที่ทุกส่วน เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการไว้อาลัย พร้อมส่งเสด็จดวงพระวิญญาณของพ่อสู่สวรรคาลัย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระคุณต่อการจัดการศึกษาไทยในทุกด้าน ไม่ว่านะคะจะเป็นในด้านการสร้างรากฐานทางความคิด เช่น ในการพระราชทานปริญญาบัตรให้กับนิสิตของมหาลัยต่างๆ พระองค์จะได้พระราชทานแนวความคิดที่เป็นประโยชน์ สามารถนำมาใช้อ้างอิงและใช้ประโยชน์ได้ ประการที่2ก็คือ การช่วยเหลือของพระองค์ท่านที่มีต่อการศึกษานั้นนับคุณค่าไม่ได้ การช่วยเหลือในด้านการศึกษาของพระองค์ท่านนั้นมีคุณค่ามากมายอย่างเช่นนะคะ การพระราชทานแนวพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และการช่วยเหลือโรงเรียนต่างๆ ทั้งที่อยู่ในเขตทุรกันดารและเขตที่มีปัญหาพระองค์ทรงเสด็จไปทุกที่ที่ต้องการความช่วยเหลือไม่เว้นแม้แต่ที่ยากจนของประชาชนทั้งหลายค่ะ ประทับใจในพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านที่มีต่อการจัดการศึกษาไทย ทั้งในด้านการวางรากฐานความคิดสังเกตจากพระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทในโอกาสต่างๆ
วรพุทธเจ้า
กิจกรรมในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระองค์ทรงงานอย่างมิรู้เหน็ดรู้เหนื่อยเพื่อความสุขของอาณาประชาชนชาวไทยทั้งชาติภาพแห่งการทำกิจกรรมความรู้สึกของนักเรียนและคุณครูที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ทุกคนร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่จะแสดงความจงรักภักดีและจะน้อมนำหลักธรรมคำสั่งสอนพระราชดำรัสรวมทั้งพระบรมราโชวาทที่พระองค์ได้พระราชทานในวาระโอกาสต่างๆและจะน้อมนำสิ่งเหล่านั้นเป็นหลักยึดและปฏิบัติตนเพื่อให้เป็นคนดีของสังคมเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติครับสำหรับโรงเรียนอนุบาลระยองนะครับจะน้อมนำพระราชดำรัสในเรื่องของการประพฤติดีการปฏิบัติชอบเพื่อไปใช้ในการประพฤติปฏิบัติโดยมีเรื่องของความรู้และก็เรื่องของหลัก ธรรมคำสั่งสอนเป็นหลักในการปฏิบัติเพื่อให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีของสังคม
วันนี้ ไม่เพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่ทุกเสียงที่เปล่งผ่านทุกบทเพลงเพื่อถวายพ่อ เป็นเสมือนพันธสัญญาภายใต้ชื่อของอนุบาลระยอง ที่จะสืบสานพระปณิธานของพ่อ ในการหล่อหลอมให้เด็กไทยได้เป็นทั้งคนเก่งและคนดี สืบต่อไป